ตัวอะไรวะเนี่ยน่ากลัวชิบ
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป
เธอเป็นตัวอะไรเนี่ยผีเหรอ
ฉันเป็นคน มีตรงไหนบ้างที่ฉันไม่เหมือนคน
ยังจะถามอีก คนบ้าอะไรนั่งหัวกลับแบบนี้
ตายแล้ว
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไหนๆฉันก็โกหกนายไม่ได้แล้วฉันจะบอกความจริงก็ได้ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว แบบ ที่นั่งอยู่บน UFO แล้วมายึดครองโลกงั้นเหรอ
นั่งอยู่บน UFO อะใช่แต่ฉันไม่ได้มายึดครองโลกจ้า
แล้วมาทำไมอ่ะ
ฉันเป็นทูตต่างดาวมาดูอารยธรรมบนโลกฉันคิดว่าเนียนแล้วนะเนี่ย ยังไม่เหมือนมนุษย์โลกอีกเหรอ
ถึงจะบอกว่ามาแบบเป็นมิตรก็เถอะ แต่ใครจะอยากรู้จักกับมนุษย์ต่างดาววะ หาทางชิ่งดีกว่า งั้นตามสบายเถอะฉันไปก่อนนะ
อืม เดี๋ยว
อะไรอีก
<laughs> นายรู้ตัวตนฉันแล้วนายจะไปดื้อๆแบบนี้ไม่ได้ตอนนี้ฉันรู้ว่าตัวเองยังไม่เหมือนมนุษย์มากพอนายช่วยฉันหน่อยนะ
ไม่เอาอะฉันไม่อยากเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องอะ
งั้นฉันจะยึดโลกดีไหมเนี่ย
ไหนว่ามาดีไง
ก็ถ้าโกรธก็อีกเรื่อง เจ้าไง
เออ จะตามมาก็ตามมา แต่บอกไว้ก่อนนะว่าการเป็นอยู่ของฉันน่ะ ไม่เหมือนกับคนปกติเท่าไหร่อ่ะ
อืม ไปสิ
นี่ ห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ ว่าเธอคือมนุษย์ต่างดาว เวลาใครถามเนี่ยก็ไม่ต้องตอบเดี๋ยวฉันตอบเองโอเคนะ
โอเค
นวดดีๆเบาๆ นั่นใครอ่ะ
เออ นี่เพื่อนของผมครับ เขามาจากต่างจังหวัดนะครับเลยจะขอมาพักที่นี่ สักพักหนึ่งครับ
ชื่ออะไรหรอ
ชื่ออิงฟ้าครับอิงฟ้า
ไม่มีที่ไปเหรอจ๊ะ มาอยู่ที่นี่ได้นะ มีเงินให้ใช้นะ
ไม่ได้ครับ อ๋อผมหมายถึงว่าเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วนะครับ
ฉันไม่ได้คุยกับแก ฉันคุยกับเพื่อนแก หน้าตาสวยๆแบบเนี้ย สนใจมาทำงานด้วยกันไหมจ๊ะ
สวยตรงไหนคะเจ๊รองเท้าก็แปลก กระโปรงก็แปลก เสื้อก็แปลก ผมก็แปลกค่ะเจ๊ไม่เห็นเหมือนหนูสวยๆเหมือนหนูเลย
จริงค่ะ
แกแปลกกว่าอีก เงียบ
เจ๊ก็
ว่าไงจ๊ะ
สนใจค่ะ
ดี ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ไปพักผ่อนก่อนก็แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องงานกัน
งั้น เดี๋ยวผมพาอิงฟ้าขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
วันนี้แกได้มาเท่าไหร่
ผมมัวแต่ไปรับอิงฟ้านะครับ ก็เลยไม่ได้ไปทำงานที่เจ๊ซังอ่ะ
เจคะ ดูสิ มันกระจอกมากเลยเนาะทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ทำงานอะไรก็ไม่เคยได้เรื่อง
ใจเย็นไม่ต้องทะเลาะกันเด็กๆ ไม่เป็นไร วันนี้ ฉันจะอนุโลมให้แกก็แล้วกัน เพราะว่าแกเนี่ยพาอิงฟ้าสาวสวยมาให้ฉัน <laughs> ไปได้ละ
ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่ามนุษย์ต่างดาวแบบเธอเนี่ยจะมาเกาะติดฉันทำไม อยู่กับฉันไป ก็คงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกนี้เพิ่มขึ้นหรอก
ทำไมล่ะ นายก็ดูน่าสนใจดีออก
ตรงไหนไม่ทราบ
นายก็หล่อเหมือนกันนะ ฉันศึกษาหน้าตามนุษย์โลกมาสักพักแล้ว นายนี่จัดอยู่โซนคนหล่อเลยนะ
ไร้สาระนะ นี่ เชื่อฉันเถอะ เธอรีบออกไปจากที่นี่ซะ เจแอนน่ะ ไม่ใช่คนที่เธอจะยุ่งด้วยหรอก
ทำไมล่ะ
ก็อย่างที่ฉันเคยบอกเธอ ว่าชีวิตฉัน ไม่ได้เหมือนคนปกติเท่าไหร่อ่ะ ที่จริงแล้ว พวกเราทุกคนที่เจแอนดูแล เป็นเด็กที่ไม่มีบ้านมาก่อน
ไม่มีบ้าน
ใช่ ไม่มีบ้าน เจแอนเจอพวกเราตามข้างถนน แล้วก็เก็บพวกเรามาเลี้ยงน่ะ
แล้ว แบบนี้ไม่ดียังไงอ่ะ
เพราะเขาให้เราทำเรื่องไม่ดีอะ อย่างเช่นวันนี้ ที่จริงแล้ว ฉันต้องไปล้วงกระเป๋าขโมยของคนอื่นน่ะ แต่ฉันก็มาเจอเธอซะก่อน แล้วก็สวยๆแบบเธอเนี่ย เจแอนคงให้เธอไปอยู่ที่บาร์
ฟังดูน่าสนุกจัง
จะบ้าหรือไงเยนี่นี่ ทำไม ห้องมันมืดๆจังอะ เธอเปิดไฟให้หน่อยสิ
ได้สิ
อิงฟ้า อย่าทำแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็รู้กันพอดีหรอกว่าเธอเป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
โทษที
นี่ ฉันพูดจริงๆนะยายต่างดาว เธอกลับไปเถอะ ไม่งั้นก็ไปอยู่ที่อื่นก็ได้ ที่เนี่ยมันอันตรายจริงๆนะ
นายก็ปกป้องฉันสิ ให้เหมือนพระเอกในซีรีส์ที่ฉันเคยศึกษาดูก่อนลงมาที่นี่อ่ะ
อิงฟ้า บางทีอ่ะพระเอกก็มีแต่ในซีรีส์เท่านั้นแหละ หรือถ้าจะมีจริงๆ คนแบบฉันเนี่ย จะไปเป็นพระเอกให้เธอได้ไงกัน
เจ๊เมื่อกี้หนูขึ้นไปห้องไอ้ไอซ์มา ผู้หญิงที่มากับไอ้ไอซ์อ่ะมันยืดแขนยาวไปเปิดไฟอ่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าคนหรือผีอ่ะ เฮ้ยพูดแล้วขนลุก
อะไรของแกเนี่ย
จริงนะเจ๊หนูเห็นกับตาจริงๆนะ
แบบนี้ฉันก็มีช่องทางรวยแล้วล่ะสิ ตอนแรกเนี่ยฉันเห็นหน้าตาสวยๆเนี่ยกะว่าจะเอามันเนี่ยมาทำงานที่บาร์แล้วก็ให้เสี่ยแก่ๆเนี่ยมาเปย์มันแต่ตอนเนี้ยค่าตัวนางนั่นเนี่ยมันสูงมหาศาลจนฉันเนี่ยทำตัวไม่ถูกแล้วอะ
อิงฟ้าล่ะครับเจแอน
นี่ เป็นแค่เพื่อนกัน จะถามหาอะไรนักหนา หรือว่าอิงฟ้าเนี่ย มีอะไรพิเศษมากกว่านั้น
เปล่าครับ อิงฟ้าเขาเป็นเด็กมาจากบ้านนอกอะครับ ผมกลัวว่า เขาจะทำให้บาร์ของเจ๊เดือดร้อนนะครับ
เหรอ ฉันให้อิงฟ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวทำงาน
เจแอนครับ เจแอนเปลี่ยนใจเถอะนะครับ เดี๋ยว ผมทำงานไป2 เท่าแทนเองครับ
ฉันไม่เปลี่ยนใจ แล้วแกเนี่ยก็ต้องทำงานเป็น2 เท่าด้วยโทษฐานที่แกเนี่ยทำให้ฉันไม่พอใจ
งั้นผมจะไม่ไปทำงานที่บาร์ของเจ๊แล้วนะครับ ผมจะไปทำที่อื่น
เหรอ แต่ว่าฉันรู้แล้วนะว่าพ่อแม่ของแกเนี่ยอยู่ที่ไหน ทำตัวดีๆ แล้วปล่อยให้นางอิงฟ้าเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันไป แล้วฉันจะบอกแก ว่าพ่อแม่แกอยู่ที่ไหนดีไหม
ท่านชาวีมาทำไม ปกติจะมาเวลาที่มีของล้ำค่าผิดกฎหมายมาประมูลเท่านั้นนี่ วันนี้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเข้ามา นอกจาก
ไหนแล้วคุณแอน มนุษย์ต่างดาวสาวสวยของผม
เจน
ตกใจเหรอที่ฉันรู้ กล้ามากนะไอ้ไอ้ ที่ซ่อนของดีๆเอาไว้คนเดียวเนี่ย แบบนี้เนี่ยทำงานสองเท่ามันน่าจะน้อยไป แต่ว่าฉันเห็นว่าแกเนี่ยทำงานกับฉันมานาน แกอยู่เฉยๆแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป แล้วฉันจะบอกว่าพ่อแม่แกอยู่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าแกไม่ทำเนี่ยอย่าหวังว่าฉันจะบอกแล้วฉันก็ไม่รับรองความปลอดภัยของพ่อแม่แกด้วย
ว้าว นี่เหรือมนุษย์ต่างดาว เหมือนคนไม่มีผิดเลย
ไอ้ ทำไมทุกคนรู้ล่ะ ว่าอิงฟ้าเป็นมนุษย์ต่างดาว
จะอะไรซะอีกล่ะ ไอ้อ่ะเขาเป็นคนบอกพวกเราเองแหละเพราะว่าพวกเราเนี่ยไว้ใจได้ไอ้เขาก็เลยบอกไง จริงไหม อิงฟ้า ช่วยแสดงอะไรพิเศษพิเศษให้พวกเราเห็นหน่อยสิว่าเธอเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาว
ก็ได้ค่ะ ดาวของเรา มีความยืดหยุ่นทางกายภาพสูง ฉันจะแสดงให้ดู
หยุดอิงฟ้า ไม่ต้องทำ พี่แอนเขาจะขายเธอให้กับคุณชาวี คุณชาวี เขาเป็นนักสะสมของแปลก เขาจะเอาเธอขังไว้ เอาไว้ดูเล่น ฉันไม่ได้บอกพวกเขานะว่าเธอเป็นอะไรอ่ะ
โทษนะครับ นี่ผมกำลังดูละครสั้นอยู่หรือเปล่าครับ พระเอกกำลังจะช่วยนางเอก คุณแอน นี่ผมเสียเวลามาหาคุณนะ ในกระเป๋าผมเนี่ยเงินก็เยอะมากด้วย ถ้าเกิดผมไม่ได้มนุษย์ต่างดาวนี่กลับไปนะ ผมเล่นคุณแน่
ไอ้ แกอยากให้พ่อแม่แกเนี่ยลำบากใช่ไหมฮะแกไม่อยากรู้เหรอว่าพ่อแม่แกอยู่ที่ไหน
ไอ้ ไออยากเจอพ่อแม่เหรอ
อืม
ฝากไอไว้กับญาติตั้งนานอ่ะ ป่านเนี้ย ลูกคงคิดถึงเราแย่เลยนะพี่
อืมตอนเนี้ยเราก็พอลืมตาอ้าปากกันได้แล้ว พี่ว่าเราไปรับลูกมาเลี้ยงกันเองดีกว่านะ เฮ้ย ทำไมเบรกไม่อยู่อ่ะ
พี่รถ
เฮ้ย
แกโกหกฉัน พ่อแม่ฉันตายไปนานแล้ว แกรู้มาตลอดใช่ไหม รู้ว่าพ่อกับแม่ฉันไม่มีชีวิตอยู่แล้วอ่ะ แกหลอกฉัน เพื่อให้ฉันทำงานสกปรกให้แก เพราะแก คิดว่าฉันไม่รู้ใช่ไหม
แกรู้ได้ไง
ดาวของเรา มีอีกหนึ่งความสามารถก็คือ สามารถแสดงให้คนอื่นเห็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นได้เพียงแค่สัมผัสที่ใบหน้า
ฉันโดนญาติไล่ออกจากบ้านตั้งแต่เด็ก เพราะว่าพ่อกับแม่ของฉันไม่มารับ ฉันอยู่ข้างถนนมาตลอด จนเจอแก แกเก็บฉันมาเลี้ยง บอกว่าจะช่วยเรื่องพ่อกับแม่ฉัน แลกกับที่ฉัน ต้องทำงานให้แกทุกอย่าง ฉันก็ยอมทำ ผิดแค่ไหนฉันก็ทำ แต่วันนี้ มันจบแล้วแหละ ฉันจะไม่ทำตามคำสั่งแกอีกต่อไป
แล้วแกคิดเหรอ ว่าจะได้ออกจากที่นี่ง่ายๆ หึ เด็กๆ
ครับเจ๊
จัดการมัน
หยุด เต้นท่า twerk จนกว่าเอวจะเคล็ด
เฮ้ย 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 ทำไมมันเด้งไม่อยู่เลยวะ เฮ้ย มันเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้ามา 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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไรเนี่ย
เฮ้ย ทำไมมันเด้ง เด้ง เด้ง เด้งไม่หยุดอะเฮ้ย เฮ้ย ทำไงอะเฮ้ย
เออนี่ ถามจริงๆนะ ดาวเธอเนี่ยวันๆศึกษาอะไรเกี่ยวกับดาวโลกบ้างอะ เธอไปเอาคำพูดเหล่านั้นมาจากไหนอะ
ฉันว่ามันก็ตลกดีนะคนแบบนั้นก็ต้องเจอแบบนี้แหละ ไอซ์เองก็ไม่ติดค้างเรื่องพ่อแม่แล้วนะ
ก็ เสียใจนะ ที่รู้ว่าพ่อกับแม่เสียไปอะ แต่ก็เหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างนะ ที่รู้ว่าพวกเขาอะไม่ได้ทิ้งฉันไป
ต่อไปนี้ ใช้ชีวิตให้ดีนะไอซ์ ฉันต้องกลับไปแล้ว
เอาแล้ว ที่บอกว่า จะมายึดครองโลกล่ะ
ฉันล้อนายเล่นอ่ะ ฉันแค่อยากตามนายไปเฉย
จะไปจริงๆเหรอ
ๆอืม ฉันอยู่นานไม่ได้หรอก แต่ฉัน จะจำนายให้ขึ้นใจเลยนะ แล้วก็จะไม่ลืมนายด้วย ก็นายเป็น พระเอกซีรีส์ของฉันนี่
เธอก็เป็นนางเอกของฉันเหมือนกัน
ฉันจะกลับมาใหม่ ฉันสัญญา
ฉันจะรอเธอนะ ยายต่างดาวที่รัก
เฮ้ย ประตูวิเศษจริงๆด้วยอ่ะ ในที่สุดฉันก็เจอสักที โห
พวกเราทุกคนเป็นคนของหมู่บ้านยาจก หมู่บ้านที่เป็นศูนย์รวมของคนที่ยากจน ไม่มีจะกิน ตั้งแต่ที่ฉันรู้ข่าวเรื่องประตูแห่งความมั่งคั่ง ฉันก็ภาวนามาตลอด ขอให้ได้เจอกับประตูนั่นกับเขาบ้าง คนในหมู่บ้านเราเนี่ยจะได้มีความสุขกันสักที
พี่บิวไอประตูนี่มันทำให้เรามีกินมีใช้จริงๆเหรอพี่
จริงสิบัวลอย เธอดูฉันสิ ได้ใส่ชุดสวยๆด้วยนะ เธอเองเนี่ยก็จะได้มีชุดสวยๆเหมือนกัน มีเงินใช้ เพียงแค่เธอเนี่ยคิดในใจว่าอยากได้อะไร ประตูเนี่ยก็ทำให้เธอมีทุกอย่างเลย
งั้นฉันเข้าไปแล้วนะพี่
อืม
โทรศัพท์
ตาฉันแล้ว
นี่ หยุดเลยถอยไป กล้ามากเลยนะ เจอของวิเศษแบบนี้แล้วไม่มาบอกผู้นำอย่างฉัน นี่เห็นฉันเป็นหัวหลักหัวตอไปแล้วหรือไง
ไม่ใช่นะคะท่านผู้นำ ฉันคิดว่าท่านเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรให้ชาวบ้านก่อนแล้วก็ค่อยแจ้งท่านก็ได้อะค่ะ
สู้รู้ ฉันเป็นผู้นำไม่ว่าอะไรเนี่ย ฉันก็ต้องได้ก่อน ถอยไปเลยนะ ฉันขอเงินสัก10 ล้านแล้วก็ ขอให้ฉันเนี่ย ใช้ประตูนี้ได้เพียงคนเดียว เฮ้ย โห เงินทั้งนั้นเลยอะ
ท่านทำแบบนี้ได้ยังไงอะแล้วชาวบ้านที่เหลือเขาจะทำยังไง
ฉันเป็นผู้นำหมู่บ้าน สิทธิ์ทุกอย่างอยู่ที่ฉัน ถ้าใครไม่พอใจ คิดว่าเอาตัวเองรอดได้เนี่ยก็ออกจากหมู่บ้านนี้ไปเลย นางบัวลอย ที่บ้านแกเนี่ยมีไฟฟ้าหรือไงฮะ คานดีๆ ทำให้ฉันไม่พอใจนะไม่ต้องกินนะข้าวอ่ะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วย โอ๊ย นางพลอย อยู่ให้มันนิ่งๆหน่อยได้ไหมเนี่ยฉันเวียนหัวไปหมดแล้วอยากกินไหมข้าวอะฮะ
ค่ะ ขอโทษค่ะท่านผู้นำ
นี่พวกแก เห่าให้มันดังๆหน่อยอยากกินไหมข้าวอ่ะ นี่ ฉันมีเงินมากมายเลยนะจากประตูวิเศษอ่ะถ้าใครทำให้ฉันพอใจเนี่ยฉันก็จะตบรางวัลให้ เฮา ดีมาก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ท่านผู้นำทำแบบนี้กับคนอื่นได้ยังไงอ่ะ เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะ
โอ๊ย โอ๊ยอีนางพลอยนี่ ทำไม อิจฉาเหรอ ถ้าแกอยากมีข้าวกินเนี่ย แกก็คานสี่ขาเหมือนอีนางพวกนี้สิ แล้วก็เห่าให้มันดังๆด้วย แล้วฉันจะแบ่งข้าวให้แกกิน อ้าว เห่าให้มันดังๆ นางพลอย ลุกขึ้น เสียงหายไปไหนฮะ
หยุดเลยนะท่านผู้นำ บ้านฉันเนี่ยไม่ต้อนรับท่านผู้นำ
ประตูวิเศษอยู่ไหน แกเอาไปเหรอ
ใช่ ก็ท่านผู้นำไม่ให้คนอื่นใช้ ท่านผู้นำก็ไม่ต้องใช้เหมือนกัน
แกเอาไปไว้ไหน เอาคืนมานะ
โอ๊ย อยู่ในบ้านนี่แหละ แต่ว่าถ้าฉันคืนให้เนี่ย ท่านผู้นำต้องยกเลิกคำขอที่ท่านผู้นำขอให้ใช้ประตูได้แค่คนเดียวก่อน
ตอบตกลงมันไปก่อนก็แล้วกัน พอได้ประตูคืน ฉันจะทำอะไรก็ได้ โอ้ตามนั้น
พูดเสียงดังๆ
โอ๊ย เรื่องมากจริงเว้ย ก็ได้ ฉันขอยกเลิกคำขอที่ฉันเนี่ยใช้ประตูวิเศษคนเดียว ให้ทุกคนใช้ประตูวิเศษได้ทั้งหมด พอใจยัง
เข้ามาสิ เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย ฉันขอให้พวกเราชาวยาจกขอพรได้ทุกคน ยกเว้นท่านผู้นำแอน
นางบิว นางบิว คืนคำเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันก็อยากใช้พรวิเศษจากประตูนั่นเหมือนกันอะ
No no ทำกับคนอื่นเขาไว้ยังไงเนี่ย อย่าคิดว่ากรรมมันจะตามไม่ทันนะ อ๋อ แล้วถ้ากลัวไม่มีอะไรกินเนี่ย เดี๋ยวฉันกับชาวบ้านจะแบ่งให้นะจ๊ะ
นางบิว อันนี้ของคุณบัวลอยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ของคุณครีมค่ะ บิว พอเถอะ ฉันเข็ดแล้วอะ ฉันอยากใช้ประตูด้วยอะให้ฉันใช้ประตูด้วยนะ ฉันจะได้มีเงิน จะได้มีกินมีใช้อะ
นี่ก็มีกินมีใช้นี่ พวกเราให้เงินเธอทุกครั้งที่ใช้งานนะ
นี่ไม่ให้คลานเหมือนหมาเนี่ยก็ปราณีสุดๆแล้วนะ
หรืออยากจะเป็นเก้าอี้ให้ฉันนั่งดี
เออ ไม่จ้ะไม่จ้ะ แบบนี้ก็ดีแล้ว แบบนี้ฉันก็โอเคแล้วอะจ้ะ
นี่แหละ ผลกรรมของคนที่โลภแล้วก็บ้าอำนาจ